สวัสดีนะคะ มาเอาเห็ดนางรมค่ะ อันมื้อนี้มีตากล้อง <laughs> เกือบเฒ่าแล้วค่ะ สิเอาไปเฮ็ดอันนั้นล่ะ เฮ็ดหยังเกาะ เห็ดสวรรค์หั่นล่ะ โอ้ย แยงตาซะละเนาะ Men jeg ser godt her, du ser baggrund på mig, ikke? เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกันเด้อ ค่อยถ่ายรูปกันเด้อ นี่ ให้ค่อยเอารูปภาพก่อน จักภาพก่อน นี่ เอาบัดนี้ ค่อยเก็บแล้วเด้อ อันยังทันได้เก็บอยู่ปีนี้ ขอใส่ถุงมือก่อนเด้อ เพราะว่าสิได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวนะ เมือเมืองไทยขอปาดเอาเด้อ นี่ค่ะ ยังใช้ได้เด้อ ไปเฮ็ดอันน้ำแข็งมาลวกเพิ่นเนาะ หิมะนะ น้ำแข็งกลางคืน เพิ่นก็เลยดำค่ะ เห็ดนี่ โอ้ยเนาะ ค่ะ ถือกระต่านำ เอา ค่ะ อันนี้เอาไว้ซะ เฒ่าแล้วนี่ เฒ่าโพดแล้วอันนี้ค่ะ ไป เอาไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ได้แล้วบ่คุณพี่ นี่ อันนี้ไปเฮ็ดเห็ดสวรรค์ได้ค่ะ รุ่นนี้ เห็ดสวรรค์ ปาดเอา อันนี้บ่ต้องเอา มันเฒ่าแล้ว ไปบัดนี้ เอายับไปอีกต้นหนึ่งค่ะ บัดนี้ ไป ดอกอันนี้ได้อยู่ <laughs> ตกใส่บุบุ รุ่นนี้รุ่นอ่อนค่ะนี่ อ่อนๆ หนึ่งรุ่นนี้ เอา เฮาเก็บแล้วเด้อ ไปตัดเอา นี่ พุ้นน่ะ เอามีดมาพร้อมมื้อนี้ อู้หู โอ้ย เอาใส่กระต่ากันเด้อ เดี๋ยวจังเบิ่งในกระต่าเด้อจ้ะ เอา อันนี้ ขอตัดแบบนี้ซะก่อน มันยื้อบ่ถึง อันนี้จุ่มๆ มาทันพอดี ได้จุ่มอยู่พัดหนึ่ง นี่ อยู่สิ เห็ดเฮา ดอกดำดีเนาะ โพนนี่ ต้นนี่ ต้นนี่ว่าซั่น โพนว่าซั่น ต้นซะดอก นี่ แล้วก็จุ่มนี้ทีนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ ขี้เข็บน้อยมึงเนี่ย เอา เห็ดเฮามื้อนี้แล้วค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ขอล่ำขอลาไปแล้วนะคะ กับกะต่านี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกระดิ่งแล้วก็ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ